สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 JK แนะนำให้ชมกับ Honda Civic ES ค่ะทุกท่าน คันนี้เป็นรถยนต์ปี 02 ค่ะ บอดี้เดิมๆนะคะ สีสันพอได้ค่ะ ดูดีเลยทีเดียว เกียร์ออโต้นะคะ ภายในสภาพดีค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ มีตำหนิบ้างเล็กน้อยค่ะ แอร์เย็นช่วงล่างพอได้ ดิสสี่ล้อกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้นะคะ ท่อ ปลายท่อแต่งค่ะล้อแม็กขอบ 15 เพลงมีฟังเอกสารมีครบ ภาษี 67 ราคา 59,500 บาท ตามสภาพนะคะ เกียร์ออโต้ ถูกใจท่านใดเข้าไปดูกันได้นะคะ รถอยู่ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ นัดหมายล่วงหน้าและควรเดินทางไปดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ